มึงจะขออย่าเรียกกูป้ากูลีน่าจังรู้จักไหม
ไม่รู้จักครับ
ลีน่าจังดังที่สุดในประเทศไทยกูเป็นทนายความกูเป็นเจ้าของคลินิกมึงอย่าเรียกกูป้า
ที่ด่าผมว่าพ่อแม่ ผมยังไม่ได้วางสายแล้วผมได้ยิน
เออได้ยินแล้วทำไมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า มึงมีปัญหาอะไรไหมเอาไลฟ์สดเลยอย่าค่ะมึงไม่รู้อะไรจริงอย่านะคะ คนแก่อยู่ในบ้านคนเดียวนะคะเข้ามาถึงก็มาหาเรื่องเราก็ต้องเอาตัวรอดให้ปลอดภัยรีบวิ่งออกมาก่อนแล้วเรียกรปภมาช่วย รู้ไม่จริงอย่าค่ะ ไปว่ากูพูดภาษาไทยกับมึงมึงมึงเป็นคนไทยหรือเปล่า
เป็นครับ
แล้วทำไมกูพูดกับมึงมึงไม่ฟังร้านกูออกใหญ่โตฮะ
เรื่องใหม่ครับ
ฮะ เด็กใหม่พูดจาดีๆเดี๋ยวกูรายงาน
เมื่อกี้คุณพี่ด่าผมว่าพ่อแม่ ผมยังไม่ได้วางสายแล้วผมได้ยินครับ
เออได้ยินแล้วทำไมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า มึงมีปัญหาอะไรไหมเอาไลฟ์สดเลยอ่ะ ด่าสิกูจะได้เอาคลิปนี้ไปให้เขาดู
ผมไม่ได้ด่าเลยครับ
กูโทรไปบอกเขาแล้วบอกว่ามึงอะกูพูดกับมึงห้ารอบ มึงโทรมาสามรอบกูพูดกับมึงห้ารอบบอก ที เอช ซี มึงก็ยังบอกทีอะไรทีอะไร
ผมไม่รู้เรื่องครับช่างใหญ่ครับ
มึงจะขอโทษกูไหมอ่ะ
เมื่อกี้ป้า
มึงจะขออย่าเรียกกูป้ากูลีน่าจังรู้จักไหม
ไม่รู้จักครับ
ลีน่าจังดังที่สุดในประเทศไทยกูเป็นทนายความกูเป็นเจ้าของคลินิกมึงอย่าเรียกกูป้า จะขอโทษกูไหม ถ้าไม่ขอโทษกูไม่รับของขอโทษกูคำหนึ่งกูให้มึงห้าร้อยเก้าบาท
เมื่อกี้ป้าด่าผม
กูบอกไม่ห้ามเรียกป้าไง
แล้วทำไมถึงด่าพ่อแม่ผมตายครับพ่อแม่ผมยังไม่ตาย
ออกไป ชืนออกไปข้างนอก ชืนออกไป
อยู่ครับ
เออโทรเลยโทรหาผู้จัดการมึงเลยแล้วให้เขาคุยกับกู มึงมึงมึงรับโทรศัพท์มึงต้องตั้งใจฟังเขาสั่งของแล้วหงุดหงิดสั่งแล้วมึงไม่เอาของมึงมามึงถามเขาพูดอะไรมึงไม่ฟัง มึงไม่ยอมฟัง รอปภ งั้นนี้หน่อย เอาไอ้นี่ออกไปเขาจะเข้ามาทำร้ายร่างกายฉัน
ผมมาส่ง เค เอฟ ซี หรือเปล่าครับ
เออเรียกมันออกไปเพราะมันพูดจาไม่ดีไป เฮ้ยออกมา ออกมาออกมา รปภตัวเขาออกไป ออกไปออกไป กูไลฟ์สดอยู่มึงพูดจาไม่ดีจะมาส่งของพูดจาไม่ดีมาชวนทะเลาะ เรียกเขาโทรหาเบอร์กูอะ รู้ไม่จริงอย่า ถ้าเดี๋ยวกูจะฟ้องมึงเอามึงเข้าคุกเรียกค่าเสียหายเป็นแสน เข้าใจหรือเปล่า ชอบชอบมาคอมเมนต์ มึงอยากเข้าคุกไหมล่ะกูจะได้จัดคุกให้มึง แล้วฟ้องเรียกค่าเสียหายมึง รู้ไม่จริงอย่าค่ะ อี อย่า อย่าค่ะมึงไม่รู้อะไรจริงอย่านะคะ คนแก่อยู่ในบ้านคนเดียวนะคะเข้ามาถึงก็มาหาเรื่อง เราก็ต้องเอาตัวรอดให้ปลอดภัยรีบวิ่งออกมาก่อนแล้วเรียกรปภมาช่วย รู้ไม่จริงอย่าค่ะ